มาต่อกันที่ราศีมีนจ้านะคะ ขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่ทายดวง ขอให้ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ จงออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ในสัปดาห์นี้ ว้าว ไพ่ใบแรกก็ถูกใจหมอดาวเลยนะคะ ท่านจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะ ท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ จะมีงานเข้ามานะ ท่านที่รองานอยู่นะคะ จะมีการติดต่อมาในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้แหละนะ อ่า จะติดต่อมาแล้วนะนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่แล้วสำหรับท่านที่รองาน สำหรับท่านที่รอคอยเงินงานรักนะคะ อ่า คุณจะได้สมใจในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้แหละนะ อ่า จะได้ข่าวดีแล้วนะคะ เขาจะติดต่อมาแล้วสิ่งที่คุณรอสมหวังนะ เห็นไหมคะ อ่า นะ ดูก่อนนะ เดี๋ยวนะ ขอ วางไพ่ให้จบก่อนนะคะ แล้วเริ่มกันเนาะ ท่านราศีมีนค่ะนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ อ่า การ การเงินที่คุณรอนะคะ จะได้การติดต่อมาส่งข่าวดีในเร็ววันนะคะ มีสื่อนำโชคด้วยนะ มีโชคมีลาภด้วยนะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ มีโอกาสอาจจะได้ลูกได้หลานเพิ่มนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะ แฟนของคุณจะได้งานเพิ่มนะคะ แฟนของคุณจะขยันมากในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ จะได้งานเพิ่มงานเสริมงานที่ต่อยอดนะคะ ทำให้ครอบครัวมีรายได้เข้ามาแน่นอน สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีข่าวดีแน่นอนนะคะ ภรรยาของคุณนะคะ ลูกหลานของคุณ คนที่คุณรักจะตั้งครรภ์ จะมี สัตว์สองเท้า เข้ามาในบ้านนะคะ อาจจะได้ลูกสะใภ้หรือว่าได้ลูกหลานเพิ่มนะ สำหรับคนที่ อาวุโสแล้วนะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ แฟนของคุณนะคะ จะได้งานเพิ่มงานเสริมได้ข่าวดีเกี่ยวกับการงานนะคะ ได้เดินทางไกลด้วยนะนะคะ เกี่ยวกับงานนะ แฟนคุณนะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดคุณจะได้เจอแฟนในสายงานนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่แล้วเจอคนที่ถูกใจด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ หรือว่าเป็นคนเก่ง คนขยัน คนมีความสามารถ คนมีไฟนั่นเองนะ ส่วนนะคะ ส่วนคนที่รอแฟนนะคะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนแฟนของคุณจะ ได้มาพบเจอกันแล้วนะนะคะ เห็นไหม แฟนคุณจะกลับบ้านแล้วนะคะ จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยแล้วสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะ ตำแหน่งการงานคุณอาจจะได้เดินทางแบบเร่งด่วนนะคะ คุณ คนที่เกิดในราศีมีนคุณอาจจะได้เดินทางไกลแบบเร่งด่วนนะคะ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋ามีอะไร แล้วถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาช่วงนี้พร้อมชนนะ จิตใจคุณเข้มแข็งมากนะคะ คุณไม่กลัวอะไรแล้วนะ ราศีมีนและในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนคุณพร้อมชนทุกปัญหานะ แล้วคุณก็จะมีโอกาสได้เดินทางไกลแบบเร่งด่วนอย่าขับรถเร็วเด้อนะคะ อ่า ลูกหลานบริวารช่วงนี้ค่อนข้างดื้อเอาแต่ใจนะ บริวารอาจจะเอาใจยากนิดนึงนะช่วงนี้นะ ดื้อรั้นนะคะส่วนคุณนะคะคุณจะมีโชคนะคะจะมีคนเข้ามานะคะมีบุคคลที่เป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายคนที่คุณรักหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานในสายงานเอาโชคเอาลาภมาให้จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะคะ ช่วงนี้เจ้าของดวงชะตานะคะรองานได้งานรอเงินได้เงินแล้วงานที่เข้ามาคุณมีความเข้มแข็งที่จะทำงานมากนะคะตำแหน่งบ้านนะคะเจ้าที่เจ้าทางคุณบนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะคะอ่ะเขารอคุณอยู่นะหรือไม่ก็นะคะคนแก่ที่บ้านนะคะรอคุณกลับบ้านนะคะตำแหน่งบ้านนะคะ อ่าคุณเป็นคนนะคะมีโชคแหละในสัปดาห์นี้แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะเพราะว่าตำแหน่งเงินรั่วในปลายสัปดาห์ในวันที่สี่เนี่ยเงินคุณจะรั่วคุณจะอาจจะได้ใช้จ่ายเงินนะคะแต่ถามว่าคุณมีกำลังจ่ายไม่มีนะคุณจะมีโชคลาภคุณจะมีเงินก้อนแล้วนะ สิ่งที่คุณรอจะสมหวังจะมีโทรศัพท์มาด่วนๆเลยไม่ว่าเกี่ยวเรื่องใดที่คุณรอสมหวังหมดเลยเห็นไหม คุณรอนะคะการเดินทางได้เดินทางรอเงินได้เงินรอลูกรอหลานอยากให้ตั้งครรภ์มานะคะรองานได้งานรอความรักได้ความรักโอ้ยนะคะ perfect นะสัปดาห์นี้นะคะวันที่ดีของคุณนะคะวันที่ยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดนะคะสำหรับคนชอบเสี่ยงนะหยิบเลยนะนะคะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอ่าหยิบระหว่างทางก็ได้นะคุณได้เดินทางไกลแน่ยี่สิบเก้า สามสิบนะคะการเงินสิ่งที่เขานัดเอาเงินมาให้อาจจะเลื่อนนิดหน่อยแต่ถามว่าได้ไหมได้นะคะสิ่งที่คุณรออาจจะเลื่อนนิดนึง งานเลื่อนนิดนึงแต่ถามว่าได้ไหมได้นะคะจะเลื่อนนิดหน่อยนะ อ่านะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดงานเข้านะคะ หนึ่งนะคะสิ่งที่คุณรอจะสมหวังนะ อ่าวันที่หนึ่งวันที่สองดีเรื่องการเงินนะคะจะได้เงินก้อนนะคะส่วนนะคะวันที่สี่นะคะจะหงุดหงิดใจอาจจะมีเรื่องจำเป็นต้องจ่ายหรือไม่ก็ถ้าวันไหนวันที่สี่นี้ถ้าคุณคิดจะลงทุนอะไรหยุดก่อนนะคะเงินจะรั่วนะอ่า วันที่ดีบอกไปแล้วเอาสีนำโชคเลยนะคะสีแดงส้มเด่นมากๆสำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนนะเกี่ยวกับการเงินและการงานโดยเฉพาะไม่ก็ขาวนวลนะคะมีอ่า ลายนิดๆชมพูหรือแต้มแดงก็ได้นะคะนิดๆนะคะเสริมดวงเนาะ อ่าเลขหน้าไพ่ของคุณเลยนะคะมีหนึ่งมีเก้านะคะมีหนึ่งมีเก้า มีเก้าแน่นอนนะคะมีหนึ่งมีเก้าแล้วก็มีสี่นะว้าวมีโชคนะคะอ่าเลขหน้าไพ่ก็บอกไปแล้วนะคะเลขหน้าไพ่บอกไปแล้วหรือไม่ตำแหน่งแม่ให้โชคเด้อนะคะเจ้าที่เจ้าทางก็ให้โชคด้วยนะคะพ่อปู่พญานาคก็ให้ช่วยนะสายพญานาคนะอ่า หนึ่งเก้า เก้า สี่นะคะ โอเคนะคะ อ่า เลขหน้าไพ่บอกไปแล้ว ขอให้ท่านที่เกิดในวัน อ่ะ ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ อ่า เดินทางใกล้ไกลปลอดภัยนะ อย่าขับรถเร็วนะ คุณจะได้ข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงิน โอ้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ขอให้คุณโชคดีในปลายสัปดาห์นี้นะคะ อ่า ถ้าคิดจะทำบุญเสริมดวงให้มันปังๆเฮงๆไปอีกนะคะ อ่า ถวายผ้าไตรหรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะ เฮงแน่นอนนะคะ อ่า สาธุนะ อ่า ราศีมีนนะคะ อ่า ดีใจกับท่านนะคะ ที่สัปดาห์สุดท้ายนี้คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอนะ ขอให้โชคดีนะ